และธุรกิจแรกของเราในวันนี้ พบกับผลิตภัณฑ์น้ำมันนวด ที่ผลิตจากสมุนไพรไทย ใช้เทคโนโลยีนาโนในการพัฒนา จนทำยอดขายได้ หก ล้านบาทต่อปี
สวัสดีครับ shark ผมยอดครับ ซี อี โอ บริษัท KOCP ครับผู้นำนวัตกรรมผลิตภัณฑ์วิจัยจากสมุนไพร เรามีเป้าหมายว่าเราจะทำผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพจากสมุนไพรเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้บริโภคผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการปลูกสมุนไพรครับเราถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ให้กับเกษตรกรครับซึ่งตอนนี้มีร้อยกว่ากลุ่มแล้วก็เกษตรกรเนี่ยสามารถขายผลิตภัณฑ์คืนให้เราได้ ครับเรานำผลิตภัณฑ์มาดิวกับนักวิจัยเพื่อพัฒนาครับโดยที่นักวิจัยที่ทำงานเราเป็นหลักก็คืออาจารย์ชิดใหม่นะครับเป็นอาจารย์คณะเภสัชศาสตร์มอใหญ่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีอยู่สามกลุ่มหลักๆเป็นผลิตภัณฑ์เจลนวดนาโนนะครับตัวที่สองของเรานะครับจะมีบนโต๊ะของ shark แล้วก็คือสบู่ครับสบู่ตัวนี้เป็นสบู่สมุนไพรครับตัวที่สามก็จะเป็นสเปรย์ระงับกลิ่นกายด้วยกระบวนการเนี่ยเราเอามาทำนวัตกรรมด้วยการทำ silver nano ทางบริษัทเนี่ยมียอดขายอยู่ประมาณเดือนละห้าแสนบาทตกปีละหกล้านบาทครับซึ่งการขายที่ปัจจุบันที่มีอยู่เนี่ยทางบริษัท ถือว่าไม่ได้เป็นผู้ชำนาญเรื่องการตลาดบริษัทก็เลยจะมองหา partner ทางการตลาดครับก็เลยจะมานำเสนอ shark ขายหุ้นที่สามล้านบาทแลกกับมูลค่าหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซี บี ดี นี่ย่อมาจากอะไรนะครับ
มันเป็นสารสกัดของกัญชงนะครับ
ตัวไหนที่ขายดีที่สุดคะ
นาโนเจลตัวนี้ครับ
แล้วมันช่วยเรื่องไมเกรนได้ยังไง
ไมเกรนตัวแรกเลยเนี่ยอาจจะเกิดจากออฟฟิศซินโดรมแล้วเรื้อรัง ครับปวดขึ้นสมองเรื่องที่สองเรื่องกลิ่นครับถ้าทดสอบดูเนี่ยเราจะกลิ่นเราทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากครับทาขมับนิดนึงอ่าจริงๆคุณสมบัติตัวหนึ่งของ ซี บี ดี ก็คือช่วยเรื่องคลายความเครียดครับ
ซี บี ดี นี่ยังถูกกฎหมายอยู่ไหมฮะ
อ่าในถ้าถ้าในการสุขภาพถูกกฎหมายครับ
ถูกกฎหมายแล้วก็ประเทศอื่นล่ะครับถ้าเราเอานี้ไปประเทศจีนอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะโดนจับไหมฮะ
ประเทศจีนเนี่ย กำลังจะเปิดให้ค้าขาย ซี บี ดี ได้ถูกต้อง
ก็แสดงว่าหลอดนี้ยังเข้าจีนไม่ได้
จริงๆผมมีคู่ค้าที่จีนแต่เราออกตัวไม่ได้ว่ามันเป็น ซี บี ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
แล้วไอ้นาโนเจลนี่มันไปเกี่ยวอะไรกับอันนี้นะครับ
เบสพื้นฐานของสารสกัดสมุนไพรเกือบทุกตัวจะเป็นน้ำมันแล้วการจะเอาน้ำมันเข้าร่างกายเนี่ยครับผิวหนังของเราจะเป็นตัวกรองตัวกันได้ดีสารสกัดจะดียังไงถ้ามันเข้าร่างกายเราไม่ได้เนี่ยครับมันก็ช่วยแก้ปัญหาเราไม่ได้ ครับการเอาไปทำนาโนเจลเนี่ยคือการแก้ปัญหา pain point ตัวนั้นว่าทำยังไงให้สารสกัดที่คุณภาพสูงเนี่ยครับสามารถซึมเข้าใต้กล้ามเนื้อเราได้ดี
มันก็มีผลิตภัณฑ์เยอะในท้องตลาดที่ที่ออกมาขาย แก้ไขในจุดนี้ ที่ผมถามคือ product เราเองเนี่ยเรามองตลาดแถวๆนั้นหรือยังไง
วิถีอนาคตจริงๆอ่ะเราก็เองก็อยากครอบคลุมพื้นที่ประเทศไทยพร้อมด้วย ส่งเสริมออกต่างประเทศอะไรครับปัจจุบันเนี่ยก็มีคู่ค้าต่างประเทศเนี่ยก็เข้ามาดูผลงานมาทาบทามมาแลกเปลี่ยนวางแผนที่จะเอาไปขายประเทศเขาอะไรเงี้ยครับแต่ด้วยประสบการณ์ด้วยหลายๆอย่างเนี่ยผมถือว่าเรายังมีจุดด้อยเรื่องการตลาดอยู่ก็เลยยังทำการตลาดได้ไม่กว้างมากแต่ในพื้นที่แคบๆที่เราทำได้เนี่ยครับก็เกิดการซื้อซ้ำการแนะนำซื้อต่อในปริมาณที่ถือว่ามั่นคงประมาณหนึ่ง
ยอดขายเดือนละห้าแสนใช่ไหมครับมีมีกำไรไหมครับเดือนละปีละเท่าไหร่ครับ
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอหกล้านก็กำไรสักสองล้านกว่าบาท
ประมาณนั้นครับ
มีโรงงานมีอะไรไหมครับตอนนี้
ตัวผมเองเนี่ยเป็นจะเป็นโรงงานสกัดครับแล้วก็ขึ้นสูตรแล้วเราไปจ้างโรงงาน โอ อี เอ็ม ในการบรรจุครับเราจะเป็นเจ้าของสูตร
แล้วมีทรัพย์สินเท่าไหร่ครับถ้างั้น
ทรัพย์สินหลักๆของบริษัทเลยจะเป็นพวกนวัตกรรมที่เราวิจัยขึ้นมาครับหนึ่งตัวเนี่ยใช้ต้นทุนในการพัฒนาประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทส่วนเครื่องจักรเนี่ยมีไม่เยอะเราจะใช้ร่วมของมหาลัยเป็นห้องแลบมหาลัยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับผม
ก็โรงงานอื่นก็แค่แกะสูตรก็ได้แล้วคุณมีต่างจากเขายังไง
ของผมนี่มีมีนวัตกรรมอยู่สามส่วนส่วนแรกเนี่ยคือการใช้สมุนไพรสมุนไพรมีหลายตัวครับในนี้ครับการจะไปแกะว่ามีอะไรบ้างเนี่ยอาจจะใกล้เคียงแต่คงไม่เหมือนทั้งหมด ตัวที่สองเรื่องกลิ่นครับ การผสมกลิ่นให้ขึ้นมาได้คุณภาพประมาณในรูปแบบนี้เนี่ยครับผมเองเนี่ยให้นักวิจัยจากมทรศรีวิชัยมีนักเคมีท่านหนึ่งขึ้นสูตรให้ครับก็มีความยากอีกระดับหนึ่งระดับที่สามก็คือการทำนาโนการทำนาโนจริงๆมันทำได้หลายองค์กรแล้วนะวันนี้นะครับแต่ว่าต้นทุนมันสูงส่วนใหญ่จะต้องจ้างโรงงานใหญ่ๆขึ้นสูตรทำสูตรทำนาโนอะไรเงี้ยครับจะไม่สามารถขายแข่งราคากับผมได้ใน
ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ
ขาย
สองร้อยเก้าสิบบาทครับสามารถใช้ได้ประมาณ สามถึงหก เดือนอยู่ที่ปริมาณการใช้
แล้วมีมาจิ้นอยู่เท่าไหร่ฮะตัวนี้
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาท
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามล้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่วยอธิบายนิดหนึ่งตัวเลขประเมิน
ที่มาที่ไปตัวเลขนะครับ
อ่า
คือบริษัทมีต้นทุนที่ทำมาเนี่ยในผลิตภัณฑ์สามตัวเนี่ยประมาณเก้าล้านบาทในการพัฒนาวิจัยครับมีต้นทุนสต็อกอยู่ตอนนี้ประมาณหนึ่งล้านบาทถ้าไปประเมินจากยอดขายนะครับบริษัทมีกำไรจากยอดขายประมาณ สองถึงสองจุดสี่ ล้านบาทต่อปี ผมตี พี คร่าวๆที่ห้า ห้าเท่า ครับประมาณนั้นครับก็จะรวมกันประมาณ ยี่สิบกว่าล้านครับผมก็ตีมาที่ยี่สิบล้าน
ถ้าเท่ากำไรมันได้เท่าไหร่สิบสองล้านห้า
สองจุดห้าห้าก็สิบสองจุดห้าเองนะ
ใช่ก็บวกกับบวกกับต้นทุนสต็อกต้นทุนที่ลงไปอะไร
อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ห้าเท่านะ
ไม่นับ
ยอดขายแล้วก็แผนการการตลาดนะฮะว่ามันจะเติบโตอย่างไรแล้วก็ทุนที่ลงไปมันจะคืนต่อปีอย่างไรนะครับ
ครับสำหรับยอดขายปัจจุบันเนี่ยเดินประมาณ ห้าแสน บาทเนี่ยครับจะเป็น บี ทู บี ประมาณ สองแสน กับอีก สามแสน เป็น บี ทู ซี ครับซึ่ง บี ทู ซี ของผมเนี่ยจะมีลูกค้าจากหน้าร้านในวางในห้างสรรพสินค้าวางในร้านค้าสินค้าสุขภาพวางใน ร้านขายยาในพื้นที่ใกล้เคียงของภาคใต้ครับ
แผนที่จะให้ยอดโตได้อย่างไรนะ
หนึ่งร้านค้าเนี่ยครับขายของให้ผมโดยเฉลี่ยแล้วเกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนครับซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับ ยาตัวอื่นที่เขาวางขายร้านยาครับแต่ผมยังขยับขยายมากไม่ได้เพราะผมไม่มีการจัดการที่ดีพอกับต้นทุนที่มากพอเพราะการวางผ่านหน้าร้านเนี่ยเราต้องมีต้นทุนสต็อกเองครับแต่เรื่องแรกเลยเงินเอาเข้าไปเพิ่มสต็อกครับเพื่อเพิ่มหน้าร้านให้มากขึ้นจากที่สองนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการทำออนไลน์ครับประมาณ ห้าแสน บาท
จริงๆแล้ว กลิ่นของ Product ดีนะครับ คืออาจจะต้องไปดูแลเรื่อง packaging ในเรื่องของการตลาดอีกอีกค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าถ้ายิ่งจะไปตลาดออนไลน์เนี่ยมันมันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะให้มันทันสมัยให้มันเข้ากับสมัยที่ ตลาดออนไลน์เขาเขาเขาต้องการเลยคิดว่าอาจจะต้องขอผ่าน
ชื่นชมในความตั้งใจครับก็อุตส่าห์ไปวิจงวิจัยอะไรมาเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ผมไม่น่าจะถนัด industry นี้ครับก็ผมขอผ่านดีลนี้นะครับ
มองทั้งหมดเนี่ยไม่ไม่ไม่น่าจะมีความจำเป็นสำหรับผมนะต้องมีผู้ถือหุ้นมันน่าจะเป็นการขาดเงินหมุนเวียนเพราะว่า ออนไลน์ก็เตรียมไว้แล้วสิ่งที่ขาดก็คือเงินที่จะไปทำสต็อกเพื่อมาขายส่วนเราก็มี product อยู่แล้วมียอดขายมีกำไรการที่จะไปหาเงินหมุนเวียนไม่น่าจะยากแต่สำหรับผู้ลงทุนณตอนนี้เนี่ยวันนี้ขอผ่านไปก่อนฮะ
ในช่วงที่แล้ว shark เต้ shark หมู และ shark กริดได้ขอปฏิเสธการลงทุนเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันว่า shark หนึ่งและ shark ตุ๊กจะตัดสินใจร่วมลงทุนในครั้งนี้หรือไม่
Product ดีนู่นนี่นั่นแต่มันเรายังกังวลเรื่องการชงอยู่ไง นะครับก็ก็เลยขอขออนุญาตผ่านไปก่อนขอให้กำลังใจนะครับ
เออ จะขอเสนอที่ สามล้านเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
รับไว้รับไว้
ต้องขอบคุณ shark ตุ๊กนะครับ ผมรบกวนขอต่อรองนิดได้ไหมครับ ครับสักสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหวไหมครับ
เพราะปกตินี่คือทำทำโรงงานผลิตของพวกนี้อยู่แล้ว
เข้าใจครับครับ
เราก็คงจะช่วย ลดต้นทุนเรื่องของการผลิตหรือบางอันอยากจะทดลองหรือเทสอะไรในการเพราะว่าได้สูตรมานะคะทดลองในการใช้เนี่ยโรงงานสามารถผลิตมาเพื่อจะป้อนคุณก่อนได้อยู่แล้วนะคะ คิดว่าคงจะช่วยทางคุณได้นะคะดังนั้นก็ตู้จะขอยืนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สามล้านบาทค่ะ
ครับก็ถือเป็นโอกาส ทางผมก็ ก็ยินดีรับครับ
เฮ้ย
อีกนิดได้นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยทั้งคู่ครับ
ทีนี้ทางนี้ก็เป็นพนักงานคุณตุ๊กแล้วนะคะ
ดีด้วยนะครับ
เป็นรุ่นน้องรุ่นหลานรุ่นหลังของคนในพื้นที่คนภาคใต้นะครับก็ขอบคุณ shark ทุกที่ประสบความสำเร็จแล้วเราก็ยังให้โอกาสกลับมาในรุ่นหลังๆด้วย
ใน Shark Tank Thailand Season 6 มีเงินลงทุนจาก Shark รวมทั้งสิ้น สามร้อยเก้าล้านแปดแสนบาท และถ้าคุณอยากเติบโตในการทำธุรกิจ อยากมีconnection ที่ดีในการต่อยอดธุรกิจ นี่คือโอกาสครั้งสำคัญ ที่จะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวเดินไปข้างหน้า กับ Shark Tank Thailand เปิดรับสมัครแล้วทาง ดับเบิลยู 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 ดอท shark tank thailand ดอท คอม.